ทุกวันก็มาเช้าแต่วันนี้ไม่มาเช้านะจะเข้าเรานี่แหละ
ไก่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลูกเจี๊ยบตายหมดเลยชาติเนี่ย เดี๋ยวไปดูลูกเจี๊ยบกันครับลูกเจี๊ยบลูกเพาะนะฮะ
ไม่ได้ใช่
ลูกเพาะไม่ใช่ทำกันมาแค่วันสองวัน
เนี่ยแม่เดี๋ยวพบกับที่บุรีกรมทางหลวงเลยล่ะวันนี้ต้องเข้าชลบุรีแล้ว ลอยไปไหนมึงรู้เนี่ย นะ เกือบ50 กว่าตัว ลอยไปไหนไม่รู้เนี่ย โอ้โหดูเนี่ย โอ้โหแล้วมันจะอยู่ยังไงเนี่ย แล้วมันอยู่กลางคืนอ่ะเรา เช้ามาโอ้โหนี่มันเลี้ยงปลาแล้ว
ตายหมดเลยครับลูกเจี๊ยบก็ตายนะฮะไก่เล็กตายหมดเลยฮะ
ทุกวันก็มาเช้าแต่วันนี้ไม่มาเช้านะจะเข้าเรานี่
ไม่มี
ทำไมเอาไปไม่เคยเลย
น้ำท่วมอยู่กลางใคร
น่าจะแค่
ขอสัมภาษณ์นี่พี่เลี้ยงไก่มากี่ปีเนี่ยครับ
ตรงนี้ผมอยู่มา 2-3 ปีแล้วครับผม
อ๋อไม่เคยน้ำท่วมเลย
ไม่เคยครับผม
ฝนตกนะก็ไม่เคยอ๋อแล้วนี่รู้ได้ไงว่ามันน้ำท่วมเนี่ย
ก็ผมมาตอนเช้าผมจะมาเลี้ยงไก่ครับผมจะมาทุกวันนะประมาณสัก7 โมง 7:30 8 โมงเนี่ยผมจะมาทุกวันเนี่ยผมเห็นน้ำมันท่วม ผมเลยสอบถามเพื่อนร่วมกลุ่มด้วยกันเขาบอกว่าท่อประปาแตกรถแมคโครเขาจกท่อประปาแตกครับผมทีนี้ผมก็อยากจะไปคุยกับรถแมคโครเหมือนกัน
ทีนี้เสียไก่เราเสียหายเยอะป่ะครับ
ก็เสียหายครับถ้าเกิดว่า มันโดนน้ำขนาดนี้มันแช่น้ำทั้งคืนนะครับมันอาจจะป่วยได้ครับป่วยแล้วไก่พวกนี้ไก่ชนนะไก่ชน ราคาค่าตัวมันก็แพงครับมันก็
ของเรา
เสียหายครับ
ไก่ของเราหลายตัวไปเลยนะ
ของผมเฉพาะของผมก็เป็นเกือบ20 กว่าตัวฮะ
ไก่แม่เป็นไก่ชนหมดเลย
เป็นไก่ชนทั้งหมดครับเป็นไก่ชนทุกตัวฮะแล้วผมก็รับจ้างเขาเลี้ยงด้วยฮะมันไม่ใช่ไก่ผมถ้าเสียหายมาก็โทษผมฮะมันเสียหายหลายอย่างครับผม
ตอนนี้อยากให้เขายังไงครับพูดถึง
ก็ผมอยากให้เขารับผิดชอบครับมาดูบ้างครับว่ามันเสียหายยังไงครับในยาที่ผมซื้อมากระปุกละ1,000 2,000มันแช่น้ำเปียกน้ำใช้ไม่ได้หมดเลยฮะ แล้วก็ปุกยากระปุกละ1,000 2,000อย่างเงี้ยผมซื้อมาเพื่อใช้บำรุงไก่ชนนะมันเสียหายครับผมก็อยากให้เขา มาดูหน่อยครับว่ามันเสียหายอะไรบ้างฮะ
ตอนนี้เขาเข้ามาดูยังไง
ไม่เคยเข้ามาดูเลยครับครับผมยังไม่
เหตุการณ์เป็นไงพี่
โอ้ผมมาเมื่อเช้าในตี 5:30นะฮะ
อืม
น้ำท่วมลิฟต์เลย
อ๋อ
ลูกไก่ที่บ้านเกือบ50 ตัวตายหมดเลยฮะ
อืมแล้วก่อนหน้านี้เคยมีอย่างนี้ป่ะ
ไม่มีครับผมอยู่มา19 ปีแล้วครับ
อ๋อฝนตกยังไงหนักๆก็ไม่ท่วม
ฝนตกไม่ถึงขนาดนี้ฮะเนี่ยท่อน้ำประปาทำถนนนะฮะ
อืม อืม
เนี่ยเขาขุดลอกเมื่อวานนี้ฮะข้างถนนไอ้ข้างปั๊มปตท
อ๋อ แล้วเรา ได้ไปคุยกับเขายัง
ยังครับผมยังไม่ได้คุยเลย
แล้วเขามาคุ ย
ครับแจ้งคนขับรถแมคโครไปแล้วครับที่เขาขุดลอกอ่ะ
เขามาคุย อ๋อ อ๋อใช่แล้วแต่เขายังไม่มาหา
ไม่เห็นมีมาเงียบกริบเลยขับรถหนี
ของเรานี่เสียหายไปไงบ้างครับ
โอ้โหมูลค่าเยอะครับผม
อืม
ไก่เลี้ยงปีเราก็ยังเฉลี่ยก็ตัวละ5,000ตัวละหมื่นแล้วเนี่ย
อืม
แช่น้ำทั้งคืน
แล้วลูกไก่ฮะกี่ตัว
ลูกไก่ก็เกือบ50 ตัวฮะ
50 ตัวอ๋อ
ไก่ตัวผมเป็นหมื่นนะบอกเลยนะ
แล้ว อยู่
ไก่ผมตัวไม่ใช่100
ว่า
200นะครับไม่ใช่ไก่
พี่พุทธเบื้องต้นอย่างนี้เราจะช่วยเหลือไงครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวคุยอยู่
อืม
ผมซ่อมให้โอเคนะ
อืม ไม่แล้วเกี่ยวกับไก่
ก็เดี๋ยวบริษัทเขามาคุย
อ๋อบริษัทคุยใช่ป่ะ
ครับผมเป็นแค่ดูงานเขาอย่างเดียว
อ๋อ
ให้พี่ครับ
เดี๋ยวพี่ฟังผมก่อนดิพี่ใจเย็นดิเดี๋ยวบริษัทเขามาคุยกับพี่เขาเป็นผู้รับจ้างผมเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
แล้วเดี๋ยวเขามาคุยกันผมโทรหาเขาแล้วเมื่อกี้นะ
พี่เป็นคนดูแลทีตรงนี้นะครับผม
ใช่ผมไม่ใช่ที่กรมทางผมดูแลผู้รับจ้าง
ครับผม พี่โอเคพี่จัดการให้ตกลงว่าดำเนินการให้ผมได้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขามา